กฎแห่งกรรมเรื่อง จิตเสียรู้เวทนา จิตสงบเป็นสุขยิ่ง ผู้ปฏิบัติธรรมะบางคนหรือหลายๆคนมีความกลัว กลัวในการที่จะติดอยู่ในความสุข ไม่กล้าที่จะทำสมาธิมากยิ่งขึ้น ทั้งๆที่ยังไม่เคยมีความสุขเท่าไหร่นัก อย่างนี้คือความคิดที่ผิด สิ่งที่รับประกันความปลอดภัย มีอยู่แล้วนั่นก็คือสติและปัญญา ถ้าเราระมัดระวังมีสัมมาทิฏฐิระลึกได้เสมอว่าความสุขจากสมาธินั้นสุขจริง แต่ยังเป็นสังขารอยู่ ก็ยังเป็นของไม่แน่นอน ไม่ใช่เป้าหมายที่สูงสุด เป้าหมายสูงสุดอยู่เหนือความสุข แต่หนทางต้องผ่านความสุข รู้อยู่อย่างนี้ไม่ต้องติดสุขก็ได้ หรือถ้าติดก็ติดไม่นาน ความเห็นชอบสติและความจริงใจจะเข้ามาช่วยเอง ขอให้สังเกตว่าการเสวยสุขกับการติดสุขไม่เหมือนกัน เมื่อมีความสุขและชอบ ให้สักแต่ว่าชอบเท่านั้นก็ใช้ได้ ยังไม่ติด คำว่าติดสุขหมายถึงพอใจแค่นั้น ต้องการแค่นั้น คือยึดส่วนหนึ่งของมรรคเป็นตัวผลเสียเลย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า ความสุขที่เกิดจากความสงบนั้น นักปฏิบัติธรรมทั้งหลายอย่าพึงกลัว พระพุทธองค์สอนให้มีสติรู้เท่าทัน แล้วจะไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อตนเอง ตรงกันข้าม ปิติและสุขที่เกิดจากความสงบ จะหล่อเลี้ยงจิตนั้น จะทำให้กระตือรือร้นในการปฏิบัติไม่เบื่อ ไม่มีคำอ้างว่าเช้าเกินไป ดึกเกินไป ร้อนเกินไป หนาวเกินไป หิวเกินไป หรืออิ่มเกินไป เหมือนแต่ก่อนแล้ว ความสุขที่เกิดจากสมาธิภาวนานั้น ถูกต้องและมีประโยชน์ต่อตัวตนเองมากมาย เพราะว่าทุกคนต้องการความสุขมากกว่าสิ่งอื่นใด ทุกคนในโลกใบนี้ ไม่ว่าจะชาติไหนก็แล้วแต่ชนชาติใดก็ได้ วรรณะใดก็ดี ล้วนแต่ต้องการสิ่งเดียวกันก็คือความสุข เพราะฉะนั้นเราควรแสวงหาความสุขด้วยปัญญา ได้ความสุขจากสมาธิดีกว่าได้จากที่อื่นๆมากมายนัก สำหรับผู้ที่ยังไม่เคยปฏิบัติ อันความสุขมีอยู่เหมือนกัน แต่ก็บกพร่อง คืออย่างคับแคบไม่มั่นคง และไม่รู้จักอิ่ม ส่วนมากจะเป็นความสุขที่เกิดจากรูปเสียงกลิ่นรสและสัมผัสที่เรียกว่ากามสุข ที่ไม่รู้จักอิ่มเหมือนกับการใช้ยาที่เป็นสิ่งเสพติดนั่นแหละ ครั้งแรกๆก็ใช้ในปริมาณที่เล็กน้อยแล้วก็มีความสุขอยู่ขณะเดียว ต่อไปนานๆเข้าเมื่อใช้ไปเรื่อยๆก็จะต้องเพิ่มปริมาณไปเรื่อยๆนี่แหละเรียกว่าการเสพติดกามสุข ทุกอย่างก็เป็นอย่างนี้เช่นเดียวกัน มนุษย์เราไม่ได้หาความสุขจากการเสพวัตถุแต่อย่างเดียว คนจำนวนมากได้ความสุขจากการกระทำความดีต่างๆไม่ว่าจะเป็นการทำหน้าที่ที่ดีต่อครอบครัวเป็นอย่างดี การให้ทานการช่วยเหลือแบ่งปันเพื่อนมนุษย์ที่ตกทุกข์ได้ยาก การรักษาศีลเหล่านี้ก็เป็นความสุขขั้นต้นเช่นกัน ความสุขที่เกิดจากการกระทำความดีนั้นจะสะอาดและน่าอนุโมทนายิ่งนัก โดยโลกของเราอยู่ได้ถึงทุกวันนี้ก็เพราะว่าคนส่วนใหญ่ ยังรักความดีกันพอสมควรอยู่ อย่างไรก็ตามถ้าเราดูให้ดีๆ เราจะเห็นได้ว่าความสุขนี้ยังไม่ลึกซึ้งเพียงพอ มันเป็นส่วนสำคัญของชีวิตที่ดีงาม ช่วยทำให้สังคมมนุษย์นี้อยู่ได้เท่านั้น แต่ขณะเดียวกัน ไม่สามารถลบล้างความรู้สึกภายในว่าหิวโหยหรือขาดอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งสิงสถิตอยู่ในจิตใจของมนุษย์ปุถุชนคนธรรมดาตลอดเวลา เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ผู้คนติดอยู่ในอบายมุขกันมากมาย เมื่อมีความสุขที่สะอาดเป็นบุญพอเป็นพื้นฐานแล้ว พระพุทธองค์จึงต้องการให้พวกเรานั้นก้าวต่อไปในกระบวนวิวัฒนาการชีวิตโดยการอบรมจิตใจของตนเองนี่แหละ คนดีที่ยังมีกิเลสอยู่ เป็นคนดีตลอดเวลาไม่ได้ คนที่ยังไม่ถึงดี ก็ไม่ต้องพูดถึง ความต้องการสุขเวทนา มีอำนาจเหนือจิตใจของมนุษย์เรามากมายเหลือเกิน หลายสิ่งหลายอย่างที่เรารู้ว่าไม่ดีแต่ก็ปล่อยไม่ได้ เราเสียดายความสุขที่เราได้จากมัน การแก้ไขจึงไม่ได้อยู่ที่การยอมรับว่าสิ่งไม่ดีทั้งหลายมีโทษอย่างเดียว ปัญหาสำคัญคือ ทำอย่างไรเราจึงจะยอมหาความสุขที่ดีกว่าจากสิ่งเสพติดที่มีมากมายก่ายกองอยู่นี้ แต่มีจุดรวมอยู่ที่สุขเวทนา ไม่มีใครที่ไหนติดสิ่งเสพติดเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เสพแล้วติด สิ่งเหล่านั้นเป็นแค่สื่อเท่านั้นเอง สิ่งที่เราติดอย่างเหนียวแน่นนั้นก็คือความสุขที่ได้จากมันเท่านั้น หลักการมีอยู่ว่ามนุษย์เราจะกล้าปล่อยวางความสุขที่เกิดจากสิ่งที่ไม่ดี หรือเกิดจากสิ่งที่มีโทษนั้นได้หรือไม่ ต่อเมื่อมีความสุขอย่างอื่น ที่มั่นใจแล้วว่าดีกว่าเลิศกว่ามาทดแทน หรืออย่างน้อยที่สุดเมื่อได้ชิมรสของความสุขนั้น และมีหวังว่าต่อไปจะได้มากขึ้นอีก ทั้งนี้ก็เพราะว่าคนเราส่วนมากจะเกิดความกลัวหรือเกิดความขี้ขลาด เมื่อกลัวก็จะขาดความสุข ความกลัวที่จะไม่มีอะไรจึงไม่ยอมปล่อยวาง แต่เมื่อเราได้ความสุขที่ดีกว่า เราก็กล้าที่จะมีกำลังใจขึ้นได้เอง เรื่องเช่นนี้มีพระสายพระกรรมฐานหลายๆองค์ ตอนที่ท่านยังไม่ได้บวชเป็นพระเป็นวัยรุ่นก่อนบวชนั้น ท่านก็เคยมีประสบการณ์หรือปัญหาเรื่องสิ่งเสพติดต่างๆมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นวัตถุกามหรือกิเลสกามต่างๆนี่แหละ แต่เมื่อมานั่งสมาธิภาวนาแล้ว ท่านเหล่านั้นก็จะเห็นได้ว่าการกระทำที่เป็นสิ่งเสพติดทั้งหลายเหล่านั้น กับการฝึกจิตใจเข้ากันไม่ได้ ท่านกล้าที่จะเลิกในสิ่งที่ให้ความสุขกับชีวิตที่ไม่จริงแท้แน่นอน เพราะเห็นว่าการฝึกจิตจะดีกว่าสูงกว่า และเชื่อมั่นว่ามีแก่นสารที่สุดนั่นเอง หน้าที่สำคัญอย่างหนึ่งของสมาธิก็คือการให้ความสุขแก่ชีวิต ความสุขประเภทที่ท่านเรียกว่านิรามิตสุข คือความสุขที่ไม่ขึ้นต่ออามิตร ไม่ยุ่งเกี่ยวหรือเกี่ยวข้องกับวัตถุด้วยกาม เป็นความสุขที่ละเอียดอ่อน เมื่อเราได้สัมผัสความสุขอย่างนี้แล้ว จะกล้าเสียสละความสุขสิ่งที่มีโทษในสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายเหล่านั้นเสีย ที่เคยยึดมั่นอย่างเหนียวแน่นนั่นแหละ เพราะเห็นชัดเจนได้ว่าเป็นปฏิปักษ์ต่อความสุขที่ดีกว่า เราจะรู้ว่าอะไรดีอะไรชั่วพอสมควร แต่ความรู้กับการกระทำมักจะไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่นัก ตัวอย่างเช่น เรื่องของการสูบบุหรี่ ทุกวันนี้เราคงรู้ดีว่าการสูบบุหรี่นั้นเป็นอันตรายต่อสุขภาพของผู้ที่สูบแน่นอน แต่ทำไมคนจำนวนมากมายยังสูบกันอยู่ รวมถึงผู้ที่อยู่ในวงการสูงๆต่างๆ นี่แหละความสงบเป็นสิ่งที่นำความสุขมาสู่จิตใจก็จริง แต่มันเป็นความสุขที่ทำให้คนเรานั้นกล้าปล่อยวางสิ่งที่เคยยึดติดไว้ สิ่งที่เคยฉุดลากจิตของตนเองลงไปสู่สิ่งที่ต่ำทราม ไม่ให้ขึ้นไปสู่สิ่งสูงกว่านี้ สิ่งเลิศ สิ่งประเสริฐกว่านี้ได้ ทีนี้ในการฝึกจิตให้สงบระงับนั้น จิตใจก็จะได้อยู่เหนืออำนาจของนิวรณ์ จิตใจที่อยู่เหนือเช่นนี้ สามารถเห็นสิ่งต่างๆตามความเป็นจริงได้ พระพุทธองค์ตรัสว่า อานิสงส์ของสมาธิคือ ยถาภูตญาณทัสสนะ คือการรู้เห็นตามความเป็นจริง ถ้านิวรณ์อยู่ในจิตใจของมนุษย์เรา นอกจากจะทำให้จิตนั้นกลับแกว่งและเศร้าหมองแล้ว ก็ยังเป็นสิ่งที่บ่อนทำลายปัญญาของมนุษย์เราอีกด้วย จะทำให้มองไม่เห็นอะไรเป็นประโยชน์อะไรไม่เป็นประโยชน์ อะไรถูกอะไรผิด เมื่อจิตใจสงบแล้ว เราไม่ต้องสนใจว่าได้สมาธิอยู่ในขั้นไหน เรื่องแบบนี้ หลวงพ่อชาเคยสอนไว้ว่า เหมือนคนเรารู้รสชาติของผลไม้ โดยไม่จำเป็นต้องรู้จักชื่อของมันก็ได้ รู้อาการของจิตใจในปัจจุบันก็พอ ถ้านิ่งแน่วแน่ก็รู้มีความคิดบ้างเล็กน้อย แต่ไม่รบกวนที่รู้ตั้งมั่นพอสมควร แล้วน้อมจิตพิจารณากายก็ง่ายและคล่องแคล่ว และจิตที่พิจารณาด้วยพลังสมาธิ จะผิดจากจิตปกติ ตรงที่เป็นกลางโดยไม่ต้องตั้งใจ เรียกว่าไม่ยินดียินร้าย ไม่เกิดปฏิกิริยาโต้ตอบต่อสิ่งต่างๆที่ปรากฏให้เห็น ความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ ความเป็นอนัตตาของสิ่งทั้งหลาย จะเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ คือคนเราถ้ายังไม่ได้รับการฝึกอบรม เราก็ไม่แตกต่างจากสัตว์โดยทั่วๆไป มนุษย์เป็นสัตว์อันประเสริฐก็จริง เพราะสามารถอยู่เหนือสัญชาตญาณด้วยการฝึกอบรม แต่ถ้ายังไม่ได้รับการฝึกอบรม ความเป็นสัตว์ที่ประเสริฐย่อมไม่เกิด ความแตกต่างจากสัตว์อื่นๆ ก็ไม่ปรากฏเช่นกัน เรามักจะประเมินบทบาทของเหตุผลในชีวิตตนเองสูงเกินไป เรามักจะเชื่อว่าเราเป็นตัวของเราเองแล้ว เลยมองข้ามหลักฐานที่ฟ้องว่าไม่ใช่ สังเกตดูสิ่งที่ทำ สิ่งที่พูด สิ่งที่คิดในแต่ละวันสิ เป็นแค่ปฏิกิริยาต่อสิ่งที่มาสัมผัสเท่านั้น ไม่ว่าจะมาในทางตา หู จมูก ลิ้น กาย มากมายแค่ไหน บางวันอารมณ์ดี บางวันอารมณ์ไม่ดี ใครถามหาสาเหตุก็ตอบไม่ถูก อาจจะยิ้มตอบเฉยๆ ที่จริงแล้วเป็นผลจากเรื่องเล็กน้อย ตัวอย่างเช่น บางคนขับรถไปได้ที่จอดรถแล้วก็ดีอกดีใจ หรือมีข่าวว่าทีมฟุตบอลที่ตนนั้นชอบได้ชนะแล้ว บางวันหน้าตาก็บึ้งตึงทั้งวัน มีแต่เรื่องจุกจิก จิตใจถูกเชิดอยู่ตลอดเวลา เขาสรรเสริญเราก็ดีใจ เขานินทาเราก็เสียใจ เจอการสัมผัสที่เราชอบเราก็มีความสุข เจอสิ่งที่เราไม่ชอบเราก็มีความทุกข์ เมื่อเป็นอย่างนี้ ความสุขความทุกข์ของเราถูกกำหนดด้วยสิ่งที่เกิด ดับนอกตัวของเราเสียเป็นส่วนใหญ่ พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ ชีวิตของเราส่วนใหญ่เป็นไปตามกรรมเก่า หรืออาจจะพูดว่า ชีวิตเป็นไปตามดวงก็ได้ ชีวิตถูกกำหนด ชีวิตถูกลิขิต ชีวิตถูกบังคับเหล่านี้ เพราะเรายังไม่ได้ฝึกอบรมตัวเอง ผู้ที่ปฏิบัติธรรมะแล้วเท่านั้นที่มีโอกาสอยู่เหนือดวงเหล่านี้ได้ ผู้ที่ปฏิบัติแล้วพ้นจากภาวะที่ชีวิตเป็นแค่ปฏิกิริยาโต้ตอบ ต่อสิ่งที่มากระทบกลายเป็นชีวิตที่ประกอบด้วย การปฏิบัติต่อสิ่งต่างๆ ด้วยสติและปัญญา เจอสิ่งใดแล้วเกิดความสุข สัญชาตญาณก็จะชวนให้พอใจยินดีในสิ่งนั้นๆ ทั้งๆที่เราอาจจะรู้สึกลึกๆว่าไม่ดีก็ได้ แต่รสชาติมันอร่อยเกิน เราเลยอดเพลิดเพลินกับมันไม่ได้ติดใจ เมื่อมีสิ่งใดที่ทำให้เรารู้สึกว่ามีความทุกข์ เราก็จะไม่พึงพอใจยินร้ายในสิ่งนั้น พยายามห่างจากสิ่งนั้นให้ได้ พยายามทำลายมันจนได้นั่นเอง ถ้ามองในแง่ความรู้สึกล้วนๆ ความสุขดีกว่าความทุกข์ แต่ถ้ามองในแง่ผลต่อคุณภาพจิต มันมีค่าเท่ากัน เพราะไม่ว่ายินดีในสุขหรือยินร้ายในทุกข์ จิตใจเสียหลักทั้งนั้น ถูกกำหนดด้วยสิ่งนอกตัว ถูกกำหนดด้วยกรรมเก่าไม่เป็นอิสระ นี่เป็นเรื่องธรรมดาของคนที่ยังไม่ได้ศึกษาอบรมและปฏิบัติ สรุปความว่า ความยินดียินร้ายเป็นอาการบ่งบอกว่า จิตของคนเหล่านั้นเสียรู้เวทนาแล้วนั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ